สวัสดีค่ะ พี่ๆคะ น้องมีประสบการณ์ความรักมาเล่าให้พี่ๆฟัง เป็นเรื่องของน้องกับผู้ชายคนหนึ่ง น้องขอเรียกเขาว่าพี่อิดนะคะ พี่อิดเป็นรุ่นพี่ของน้องเอง เป็นรุ่นพี่ที่เรียนมาด้วยกัน น้องได้แต่มองพี่เขาอยู่แบบห่างๆค่ะ น้องไม่กล้าเข้าไปทักทายพี่เขาหรอกนะคะ น้องยอมรับนะคะ ว่าน้องน่าชอบมองพี่อิดบ่อยๆ ก็พี่อิดน่ะหล่อมากๆ เขาเป็นเหมือนกับเดือนในหมู่ดาว เขาหล่อมากๆเลยค่ะ น้องลอบมองพี่อิดแทบทุกวันเลย น้องได้แต่ชอบพี่อิดอยู่ในใจ ไม่กล้าเปิดเผยความในใจออกมา ใครจะกล้าเปิดเผยล่ะคะ ในเมื่อพี่อิดน่ะเหมือนอยู่สูงซะขนาดนั้น น้องเองก็เป็นแค่รุ่นน้องธรรมดาธรรมดา ไม่มีอะไรเทียบเท่าพี่อิดได้เลย น้องไม่อาจเอื้อมที่จะเด็ดเดือนลงมาจากฟากฟ้าล่ะค่ะ แต่แล้วก็เหมือนฟ้าแกล้งน้อง พี่ๆคะ ตอนนั้นน้องกำลังเดินอยู่ข้างถนน และน้องก็ได้ยินเสียงค่ะ เสียงของยางรถกำลังเสียดสีกับถนนแบบกระทันหัน เสียงมันดังสนั่น น้องเบิกตาโตขึ้นมาด้วยความกังขา ระคนตกใจ ก็ตอนนั้นน่ะ น้องคิดว่าตัวเองเดินซุ่มซ่าม จนรถจะชนเข้า แต่ที่ไหนได้ล่ะคะ พี่อิดน่ะ เขาไม่ได้ชนน้องค่ะ เขาเบรกกระทันหัน จอดรถข้างๆน้อง และแถมยังเรียกน้องขึ้นไปนั่งบนรถพี่เขาอีกต่างหาก บอกว่าให้ไปด้วยกัน น้องเนี่ยงงไปเลยค่ะ ใครจะไปคาดคิดล่ะคะ ว่าพี่เขาจะมาจอดรถรับน้อง เราเองไม่เคยพูดจากันมาก่อนด้วยซ้ำ น้องไม่คิดว่าพี่เขาจะรับรู้ด้วยซ้ำว่ามีน้องอยู่บนโลกใบนี้ อยู่ร่วมสถาบันเดียวกับพี่เขา แต่พี่เขาก็ชวนน้องขึ้นรถมาด้วยค่ะ ไม่คิดว่าพี่อีดน่ะจะเป็นคนใจดี มีน้ำใจกับรุ่นน้องได้แบบนี้ น้องน่ะตัวสั่นไปหมดเลยค่ะ น้องจำต้องขึ้นรถของพี่อิดก้มหน้าไม่กล้ามองหน้าพี่อิดเลยค่ะ ได้แต่ขอบคุณที่พี่อิดใจดีมีน้ำใจ จริงๆแล้วน้องไม่แน่ใจว่าพี่อิฐทำแบบนี้เพื่ออะไรนะคะ น้องเดาใจพี่อิฐไม่ถูกจริงๆ น้องลอบมองพี่อิฐตอนเผลอ เงยหน้ามองพี่เขา หน้าตาพี่เขาดูดุชะมัดเลย แปลกแต่กลับใจดีรับน้องขึ้นรถ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะคะ ว่าน้องจะกล้าขึ้นมารถกับพี่เขาด้วย น้องสั่นไปหมด พอถึงมหาวิทยาลัย พี่เขาก็บอกให้ลงไป แถมบอกว่าพี่เขาจะมารับน้อง เพราะว่าเขาน่ะประชดแฟนเขา ที่แฟนเขาไปนั่งรถชายอื่น นี่น้องเซ่อซ่าขนาดนั้นเลยเหรอคะ น้องไม่รู้เลยว่าพี่เขาทำไป เพราะว่าเขาต้องการประชดแฟน น้องรู้สึกแย่มากๆเลย น้องไม่คิดว่าพี่อิฐจะเห็นน้องเป็นเครื่องมือ น้องมัวแต่รีรอ ก็เลยไม่รู้ว่าสองคนนั้นทะเลาะกันอยู่ข้างหลังน้องนั่นเอง ปากเหมาะเคาะร้ายน้องไปอยู่ในเหตุการณ์เข้า เขาก็เลยจอดรับน้องขึ้นรถมาแบบส่งเดชแบบนั้น ทำเอาทุกคนในมหาลัยถึงกับงงไปเลยทีเดียว มองน้องกับพี่อิฐด้วยความแปลกใจ พี่ๆคะ น้องไม่คิดเลยนะคะ ว่าพี่อิฐน่ะ จะเห็นน้องเป็นเครื่องมือ ทำกับน้องได้แบบนี้ แต่น้องก็เต็มใจที่จะมากับเขา น้องได้แต่ก้มหน้าก้มตา เพื่อนน้องน่ะถามว่าน้องมากับพี่อิฐได้ยังไง น้องก็บอกแต่ว่าไม่มีอะไร เพื่อนน้องบอกว่า เขาน่ะ กับแฟนเลิกกันแล้วนะ เขาลือกันหึงเลย ว่าทะเลาะกันหนักมาก แล้วเธอมากับเขาได้ยังไงเนี่ย ไม่คิดเลยว่า พี่อิฐจะมาชอบคนแบบน้อง นี่บ้าหรือไง เขาไม่ได้ชอบคนอย่างฉัน อ้าว แล้วเขามากับเธอได้ยังไง เธอก็มากับเขาได้ไง มันแค่บังเอิญนะ น้องบอกเพื่อนไป บังเอิญอะไรกัน รู้ไหม ตอนนี้น่ะ เรื่องของเธอลือไปทั่วมหาวิทยาลัยรู้แล้วไหม ระวังเธอ แฟนพี่อิฐน่ะเขาจะมาฉีกอกเอา พี่ๆคะ น้องไม่คิดอะไร เพราะน้องกับพี่อิฐไม่ได้มีอะไรในกอไผ่กันจริงๆ พี่เขาทำไปก็เพราะประชดแฟน แต่แฟนเขากลับมาหาเรื่องน้อง เขาน่ะมาดักรอน้อง เอาเรื่องน้อง จนเพื่อนๆน้องน่ะหนีไปกันหมด เพราะไม่กล้า เหลือน้องคนเดียว เหมือนกับสุนัขจนตอก ถึงน้องจะดูอ่อนแอนะคะ แต่น้องก็ไม่ยอมใครง่ายๆหรอกค่ะ น้องเลยตอบโต้กลับไป จนเขาน่ะไม่กล้าอีกเลย เขาอยากมาดูถูกน้องก่อนทำไม หาว่าคนอย่างน้องน่ะ ไม่มีวันที่จะให้มาเป็นแฟนพี่อิฐได้ พี่อิฐก็แค่จะหลอกกินน้องเล่นๆเท่านั้นเอง หลอกกินฟรีนะคะ แล้วก็หัวเราะเยาะใส่น้อง น้องโมโหเลยค่ะ น้องก็เลยตอบกลับไป ถ้าน้องกับพี่อิฐจะเป็นแฟนกัน มันก็ไม่เกี่ยวกับใครนี่นา ในเมื่อพี่อิฐเลิกกับเขาแล้ว เชอะหน้าอย่างเธอนั่นเหรอ พี่อิฐน่ะ ไม่มีทางที่จะมาชอบเธอหรอกยายซื่อบื้อ ความโกรธมันทำให้น้องอยากเอาชนะ น้องน่ะต้องการที่จะเอาชนะทุกคนโดยเฉพาะยายคนนี้ น้องก็เลยท้าผู้หญิงคนนั้นไปเลยค่ะ บอกว่าน้องเนี่ยจะเป็นแฟนกับพี่อิฐให้ได้ แต่สุดท้ายน้องก็มานั่งไม่สบายใจค่ะ ก็น้องจะเป็นแฟนกับพี่อิฐได้ยังไงล่ะคะ ในเมื่อพี่อิฐเขาน่ะไม่ได้แลน้องเลยด้วยซ้ำ พี่เขารับน้องขึ้นรถ ก็พอน้องเดินบังเอิญไปเดินอยู่แถวนั้นพอดี แต่น้องก็ไม่รู้สึกเสียหน้าหรอกนะคะ น้องไม่ยอมเสียหน้าเด็ดขาด น้องพูดแล้วน้องก็ต้องทำให้ได้ น้องไม่ยอมให้เป็นคนขี้แหยในสายตาคนอื่นเด็ดขาด น้องไม่ยอมให้ใครข่มน้องได้ และน้องก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเลยค่ะ แม้แต่พี่อิฐเอง ที่ลานจอดรถข้างมหาวิทยาลัย เป็นที่ที่พี่อิฐจอดประจำ ตรงนั้นไม่มีใครกล้าจอดหรอกค่ะ รวมถึงแฟนเก่าของพี่อิฐด้วยที่จอดตรงนั้น ทุกคนก็มีที่จอดประจำของตัวเอง เพราะก็เป็นลูกผู้ดีมีเงิน ไม่มีใครกล้าไปแหย่มกับเขา เขาสองคนน่ะ ดูสมน้ำสมเนื้อกัน ผิดกับน้อง พอยายนั่นเห็นน้องก็ทำหน้าเหมือนสะใจ ตอนที่น้องเดินเข้าไปหาพี่อิฐ ทุกคนมองอย่างรอคอย คงรอให้พี่อิฐตะเพิดใส่น้อง น้องรวบรวมความกล้า จากนั้นน้องก็ตรงเข้าไปหาพี่อิฐ พี่อิฐทำหน้างงค่ะ เลิกคิ้วใส่น้อง แต่น้องก็ไม่รอให้พี่อิฐพูดอะไรหรอกนะคะ น้องจัดการเขย่งเท้า แล้วก็จุบเข้าไปที่คางพี่อิฐทีหนึ่ง ท่ามกลางเสียงฮือฮาตกใจของคนรอบข้าง ตอนนั้นน่ะ น้องยอมรับเลยนะคะ ว่าน้องใจสั่นไปหมด น้องมองพี่อิฐดูว่าพี่อิฐน่ะจะว่ายังไง ดวงตาพี่อิฐมองน้องด้วยสายตาแบบที่ว่ากลัวแฟนเขาจะเห็นเข้า มันทำให้น้องนึกว่าไม่น่าแค่จุ๊บเลย รู้อย่างเงี้ย น้องน่ะทำมากกว่าจุ๊บดีกว่า น้องรู้สึกไม่ดีเลยค่ะ ถ้าพี่อิฐด่าน้อง น้องคงอายขายหน้า น้องเริ่มหน้าเสีย แล้วทันใดนั้น พี่อิฐก็ทำในสิ่งที่น้องไม่คาดฝันค่ะ เพราะพี่อิฐน่ะ ดึงน้องเข้าไปจุมพิตแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย แบบ mouth to mouth นะคะ ท่ามกลางการอ้าปากค้างของคนทั่วไป โดยเฉพาะแม่นั่น ที่มองมาอ้าปากค้าง เหมือนไม่อยากเชื่อเด็ดขาด แล้วก็ น้องก็ตะลึงไปเหมือนกันค่ะ น้องตกใจท่ามกลางความตกใจของทุกคน น้องไม่ได้เตรียมที่จะอ้าปากตอบรับพี่อิฐหรอกนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ น้องน่ะก็เป็นกุลสตรีเหมือนกัน ถึงน้องจะจุ๊บผู้ชายก่อน แต่น้องก็แค่จุ๊บเฉยๆ น้องไม่ใช่ผู้หญิงใจง่ายสักหน่อยหนึ่งที่จะให้ท่าผู้ชาย แล้วก็คนพวกนั้นมาเยาะเย้ยน้องต่างหาก น้องก็แค่อ้าปากจะปฏิเสธการกระทำของพี่อิฐ แต่พี่อิฐก็ดันฉกริมฝีปากลงมา ขโมยจุมพิตน้อง ท่ามกลางความเจิดจ้าของทุกคน มันราวกับ เราสองคนมีออร่าขึ้นมาเลยค่ะ ทุกสายตาเพ่งมองมาที่เราที่กำลังกอดกันกลม แบบที่ พี่อิฐน่ะกอดน้องจนแทบที่จะไม่มีที่ว่างเลยค่ะ น้องก็ได้แต่ปล่อยให้พี่อิฐลิ้มรสความหวานจากน้องตามชอบใจ โดยที่น้องทำอะไรไม่ได้ น้องยอมรับนะคะว่าน้องตัวแข็งไปหมดเลย พอพี่อิฐดื่มกินน้องจนพอใจก็ปล่อยน้อง แงแงตาบ้า มีสิทธิ์อะไรมาจูบน้องเนี่ย บ้าที่สุด แต่ว่าน้องจะฟ้องใครได้ล่ะคะ น้องควรตบหน้าพี่อิฐบ้าชะมัดเลย แต่น้องกลับได้แต่ยืนตัวสั่นลูบผมตัวเองอย่างเงอะงะ น้องรู้สึกว่าตัวเองดูงี่เง่าไปเลย ตอนนี้ศักดิ์ศรีของน้องไม่เหลือชิ้นดีแล้วล่ะค่ะ น้องไม่รู้จะพูดอะไร ได้แต่ครวญออกมา แต่พี่อิฐกลับกัดฟันพูดว่า นี่ ผู้หญิงใจง่ายแบบเธอก็สมควรโดนแบบนี้แล้วล่ะ คำพูดอันโหดร้ายของพี่อิฐลอยเข้ามากระแทกเข้าที่หน้าน้องอย่างจัง ที่แท้พี่อิฐก็ทำเพราะต้องการที่จะ ทำให้น้องอับอายขายหน้านี่เอง เขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลย น้องเจ็บแปลบเข้าไปถึงขั้วหัวใจ คำพูดรุนแรงนั้นสร้างบาดแผลให้น้องมากยิ่งขึ้น ผู้ชายคนนี้รูปหล่อก็จริง แต่ปากร้ายใจร้าย น้องไปแอบหลงรักเขาได้ยังไงก็ไม่รู้ บ้าที่สุดยายง่างเอ้ย น้องรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกคนใจร้ายทำร้าย น้องห้ามใจตัวเองไม่ได้ ห้ามตัวเองไม่ให้ร้องไห้ตอนนี้ไม่ได้ แต่เป็นเพราะศักดิ์ศรีมันทำให้น้องต้องกล้ำกลืนฝืนทน น้องนึกขึ้นมาได้ว่ามีคนมองเราสองคนอยู่ คนพวกนั้นสงสัยว่าเราสองคนคุยอะไรกัน เพราะพี่อิฐยังประคองไหล่น้องเอาไว้ แล้วก็พูดกับน้องแบบได้ยินกันแค่สองคนเท่านั้น เขาพูดเบาๆใกล้หูน้อง พี่ไม่มีวันเข้าใจหรอก น้อง พูดตะกุกตะกากออกไป เสียงสั่นไปหมด ตอนนั้นน้องพูดอะไรไม่ออกเลยค่ะ ขณะที่พี่อิดนะกำลังเค้นเสียงหัวเราะเยาะน้อง ไม่เข้าใจเธองั้นเหรอ เธอน่ะมันชอบยั่วผู้ชายไม่ใช่เหรอ น้องไม่ได้ยั่วสักหน่อย ไม่ได้ยั่วเหรอ แล้วเธอทำแบบนี้ต่อหน้าคนอื่นทำไม ต้องการให้เขาเข้าใจผิดใช่ไหม ก็แฟนพี่มาท้าฉันนี่นา น้องก็มีสิทธิ์โต้ตอบไม่ใช่เหรอ น้องร้องออกไป บอกพี่อิดออกไปด้วยความโกรธบ้าง ก่อนที่พี่อิดจะพูดว่า อ๋อ นี่เธอทำไปเพราะต้องการเอาชนะเท่านั้นเหรอ เธอนี่มัน น้ำเสียงเขาดูโกรธน้องมากๆค่ะ ตาเขาลุกวาวด้วยความโมโห โกรธจนพูดไม่ออก น้องเนี่ยสมองมึนตึง อยากจะเถียงพี่อิดแต่ก็เถียงไม่ออก น้องไม่ได้อยากเอาชนะใคร น้องอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่อาจมีทางเลือกได้ต่างหาก ถ้าพี่อิดโกรธน้องนัก แล้วเขาจะผลักน้องก็ได้ แต่ทำไมเขาไม่ผลัก เขามาจุ๊บน้องทำไมก็ไม่รู้ พี่เขาทำแบบนี้ทำไม น้องมองเขาอย่างไม่เข้าใจ อยากร้องไห้ แล้วก็โกรธพี่อิดด้วย น้องทำหน้าไม่ถูก หน้าซีดไปหมดเลยค่ะ แล้วพี่อิดน่ะก็ดันน้องขึ้นรถ คงไม่อยากให้ใครมาถามน้องมั้งคะ เขาก็ขับรถออกไปแบบไม่พูดไม่จา น้องเลยแต่นั่งนิ่ง เหลือบมองพี่อิดว่าพี่อิดจะเอายังไง ท่าทางสีหน้าพี่อิดน่ะดูโกรธน้องมากๆเลย น้องจำต้องก้มหน้าก้มตารับกรรมที่ตัวเองก่อเอาไว้ สีหน้าพี่อิดทำให้น้องเหมือนอยากจะร้องไห้ออกมา เขาคงเสียดายที่ทำให้ทุกคนคิดว่าเขากับน้องมีอะไรกัน เป็นอะไรกันแบบนั้น พี่อิดคงจะเสียดาย เขากลัวว่าแฟนของเขาจะเข้าใจผิดกระมัง แต่น้องก็ทำไปแล้วนี่คะ แล้วก็คงไม่มีโอกาสแก้ตัว เขาเองก็คงไม่มีโอกาสได้คืนดีกับแฟนเขาแล้ว แฟนเขาต้องโกรธเขามากๆ น้องอดรู้สึกผิดไม่ได้นะคะ นี่น้องทำอะไรลงไป พี่อิดคงรักแฟนเขา เขาก็คงเสียใจ น้องอยากขอโทษพี่อิด น้องได้แต่หันไปมองพี่อิด แต่ว่าพี่อิดไม่สนใจน้องเลยค่ะ เขาพาน้องไปไหนก็ไม่รู้ แล้วพี่อิดก็จอดรถ น้องหันไปมอง มันเป็นสวนสาธารณะนั่นเอง น้องมองพี่อิดอย่างงงๆ พี่เขาเอาหลังพิงพนัก ท่าทางเขาเหมือนเหนื่อยมากๆ จนน้องต้องหันไปมองพี่เขาอีกครั้งหนึ่ง ท่าทางพี่เขา มันทำให้น้องรู้สึกสงสารเขามากๆ เขาเหมือนคนอกหัก นี่น้องไปทำร้ายพี่เขาโดยไม่ได้ตั้งใจเลยเหรอคะ พี่คะ ฉันขอโทษ น้องสำนึกผิดมากๆ ไม่ใช่ความผิดของเธอหรอก ยังไงฉันกับเขาก็ต้องเลิกกันอยู่ดี พี่อิดพูดออกมา ทำไมล่ะคะ น้องถามพี่เขายังอดสงสัยไม่ได้ ก็พี่เขาน่ะ ทั้งหล่อ ทั้งดูสมบูรณ์แบบขนาดนั้น ทำไมพี่สองคนถึงต้องเลิกลากันด้วย พี่เขาก็บอกว่า ถึงเป็นน้อง ถึงไม่มีน้อง เขาก็ต้องเลิกกันอยู่ดี ทำไมคะ ทำไมพี่ถึงพูดแบบนี้ ฉันเอง ฉันทำให้พี่ต้องเลิกกันใช่ไหมคะ เขาก็หัวเราะออกมา เปล่า เพราะว่าฉันกับเขาเข้ากันไม่ได้นั่นแหละ ต่อให้ไม่มีเธอ ยังไงเราก็ไปกันไม่ได้ น้องเอียงคอมองพี่เขา พี่เป็นยังไงบ้างคะ พี่เสียใจมากใช่ไหม เขาไม่ยอมสบตาน้อง แต่น้องก็ยังสงสัยอยู่ค่ะ น้องไม่เข้าใจว่าทำไมแฟนพี่เขากับพี่เขาถึงต้องทะเลาะกันมากขนาดนี้ มีอะไรนะที่แฟนพี่เขารับไม่ได้ หรือว่าพี่เขามีข้อบกพร่องน่าเกลียดอะไร ทำให้เขาสองคนถึงต้องเลิกรากัน มันต้องมีแน่ๆเลย พี่เขาก็เลยมองหน้าน้อง หลังจากที่น้องถามพี่เขาว่ามีอะไรหรือเปล่า ฉันมีข้อบกพร่องนะ ข้อบกพร่องอะไรคะ มีสิ พี่เขามองหน้าฉัน ถ้าเธอเห็นแล้วเธอก็คงวิ่งหนีเหมือนเขานั่นแหละ ฉันบอกตัวเองว่า ต่อให้พี่เขามี3แขน หรือมี3ขา ฉันก็ไม่มีวันวิ่งหนีพี่เขาเด็ดขาด ฉันบอกพี่เขาออกไปอย่างมั่นใจ ไม่ลังเลเลยค่ะ แล้วสุดท้าย พี่เขาก็เปิดให้น้องดูค่ะ หลังจากที่น้องคะยั้นคะยอว่ามันมีอะไร แล้วก็บอกเขาว่าน้องจะไม่มีวันตกใจเด็ดขาด น้องไม่เห็นว่ามีอะไรจะต้องตกใจเลยนี่คะ ตอนนั้นน่ะ น้องคิดแบบนั้นจริงๆ แต่พอพี่เขางัดเอาออกมาให้ดู น้องก็ถึงกับผงะเลยทีเดียว โอ้โห จะไม่ให้ตกใจได้ไงล่ะคะ ในเมื่อพี่เขามี9นิ้ว ไม่ใช่อะไรอื่นหรอกนะคะ ไม่ใช่อย่างที่พี่ๆกำลังคิดกันอยู่ 9นิ้วที่น้องพูดน่ะ มันคือนิ้วของพี่เขาค่ะ พี่เขามีแค่9นิ้ว นี่เองที่ทำให้พี่เขาอาย แต่ว่าน้องไม่เห็นว่ามีอะไรน่าเกลียดตรงไหนเลยนี่คะ ไม่เห็นน่าเกลียด น่ารังเกียจอย่างที่พี่เขาว่าเลย น้องจับมือพี่เขา แล้วก็เอามาจุ๊บเบาๆ บอกพี่เขาว่าไม่เห็นมีอะไรน่าอายเลย พี่เขามองหน้าน้องแบบแปลกใจ เธอไม่รังเกียจฉันเหรอ ไม่นี่คะ แสดงว่าแฟนพี่เขารังเกียจพี่แน่ๆใช่ไหมคะ น้องถามเขาแบบนี้ใช่ไหม พี่สองคนถึงได้เลิกกัน ทะเลาะกันแรงแบบนั้น พี่เขาก็เลยเล่าให้ฟัง ว่าเขากับแฟนจะมีอะไรกันในรถนั่นแหละ แต่พอพี่เขาเห็นนิ้วเท้าของพี่ทำให้แฟนพี่เขาถึงกับรังเกียจตกใจแล้วก็วิ่งหนีไป เสียงพี่เขาตกเสียใจมากๆเลยค่ะ น้องเลยปลอบพี่เขาบอกพี่เขาว่า คนเรานะรักกันเรื่องแบบนี้มันไม่เห็นจะน่ารังเกียจตรงไหนเลยแต่แค่มี9นิ้ว ถ้าพี่ไม่เชื่อ พี่ลองมาเป็นแฟนน้องดูก็ได้ น้องท้าพี่เขา พี่เขาก็เลยรับคำท้าค่ะ เราสองคนก็รักกันมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ ถึงพี่เขาจะมีนิ้วแค่9นิ้ว แต่อย่างอื่นของพี่เขาก็ไม่บกพร่องเลยนะคะ ตรงกันข้าม พี่เขากลับเก่งและไม่เคยบกพร่องในทุกเรื่องเลย พี่เขาน่ะทั้งเก่งทั้งขยัน จนตอนนี้เราสองคนมีลูกกันตั้ง3คน นี่แหละค่ะ เรื่องของน้องจบแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องสนุกเรื่องต่อๆไปนะคะ